สวัสดีครับ วันนี้มียันมาแนะนำให้อีกแล้ว อันนี้เป็นยันเมตตามหาบารมีมั่งมีศรีสุขนะครับ เป็นยันตัวเลขด้วยนะ ภายในยันนี้มียันตัวเลขด้วยนะครับ มียันสาริกาตัวผู้ยันสาริกาตัวเมียนะฮะ คือ ดึงดูดโชคลาภด้วยนะครับ มันมีเลข 4289 แล้วก็ 6395 นะครับ อันนี้เลขกวนอูเนาะ อันนี้เป็นเลขหงส์เลขหงส์เลขหงส์เลขมังกรนะครับ 6395ใครเหมาะสำหรับเสี่ยงโชคนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง 6336 เสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะครับ 4289 นะครับ 28 เป็นเงินก้อนใหญ่ 42 เสน่ห์เมตตามหานิยม 8998 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ อันนี้อยู่ภายในยันนี้นะฮะ ยันนี้เป็นยันที่อาจารย์เด่นรังสรรค์ขึ้นมานะฮะวาดขึ้นมาโดยจินตนาการ ไม่ซ้ำแบบกับใครนะฮะสวยงามมากเลยนะครับ ใครสนใจอยากจะได้ยันแบบนี้ หรืออยากจะได้ยันใกล้เคียงแบบนี้ หรืออยากจะให้ออกแบบแบบไหนนะครับ ก็ลองติดต่อมานะครับ สอบถามมานะครับ อันนี้ยันนี้นะอยากได้บูชามาได้ที่สำนักนะครับ มาได้ที่ร้านแซ่บสุดซอย นะครับ ร้านสักของเรานั่นเองนะครับ ใครอยากจะแวะเข้ามาชมมียันหลายยันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็จะลงใน Facebook แล้วก็ลงใน TikTok นะฮะลองติดตามดูนะครับ ตอนนี้มี4ยัน มี4ยันแล้วที่สำเร็จแต่ ยันหนึ่งนะมีเจ้าของแล้วนะเดี๋ยวน้องก็จะมาเอาวันเสาร์นี้น้องก็จะมาวันเสาร์นี้ มีเจ้าของแล้วยันหนึ่งยันแรกยันเศรษฐีนะ ต้องเอายันเศรษฐีอีกยันหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เด่นรังสรรค์ขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาแผ่นใหญ่มาเลย อันนี้แผ่นเล็กเดี๋ยวเอาให้น้องเขาก่อนพอดีน้องชีวิตช่วงนี้เขาดวงตกน้องเขาเอาไปค้ำดวงนะครับค้ำเอาไปไว้ที่ร้านค้านะครับ เหมาะมากกับการอยู่ร้านค้านะครับ ดึงโชค ดึงทรัพย์นะครับ ดึงดูดลูกค้า ดึงดูดผู้คนเข้ามาในร้านนะโอ้ยันแต่ยันตัวนี้นะยันใหม่ที่เพิ่งอาจารย์เด่นเพิ่งทำเสร็จขึ้นมาดีว่าสวยมากนะครับ เป็นยันที่สวยงามมากไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะฮะ ถือว่าสวยสวยสวยมากเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับยันนี้นะฮะแล้วก็มีอีกหลาย ๆ ยันนะครับ จะมีอีกหลาย ๆ ยันนะครับเดี๋ยวเราจะมานำเสนอมาให้เรื่อยๆ ใครอยากจะดูใครอยากจะเข้ามาชมก็มาดูได้มาชมได้นะครับที่บ้านนะครับ อยากจะบูชาก็ติดต่อมานะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปติดตามนะใน Facebook ยีทรายขาวนะยีไพ่พรหมยานนะ อิงฟ้ากับจันเจ้านะครับลองติดตามดูนะครับผมใครอยากได้ยันไหนก็ลองสั่งมานะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม